สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะกับเกม Cozy Islands นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแนวแบบว่า Sandbox สายฟาร์มนะครับ เล่นแบบชิลๆกันเลยนะครับ มาแล้ว เริ่มมานี่สร้างตัวละครนะครับ เลือกว่าเป็นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงก็ได้นะครับ โอเค ลุยกันเลย สำหรับ gameplay เกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแบบทำฟาร์มนะ น่ารักน่ารักเลยนะครับ ทำตาม quest ไปก่อนนะ เริ่มมาต้องสร้างสะพานก่อนนะครับ ดูเหมือนเราต้องการไม้ ไปตัดไม้ทำลายป่า เก็บไม้ขึ้นมา เอามาให้หมด โอเค ไปสร้างสะพานกัน เพลงนี้แบบเพราะมากนะ เพลินๆนะครับ เกมแนวนี้สบายๆ โอ้ ตรงนี้เป็นจุดสร้างบ้านเหรอ เราต้องการหินน่ะ โอเค ต้องไปหาก้อนหินก่อนนะ เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้คือที่ขุดหินเหรอ เฮ้ย ตรงนี้มีเหมือนแบบสร้างเครื่องเลยนะ โอ้ยอีกหน่อยมันต้องมีแบบเครื่องเก็บหินอัตโนมัติแน่เลย โอเค แต่ก่อนอื่นไปที่บ้านแล้วก่อนดูการวิ่งล็อกหลบ ไปแล้ว ไม่ใช่เกมฟุตบอลซะหน่อย โอ้โห ทำได้ทุกอย่าง นี่มันสารพัดช่างนี่หว่า สร้างสะพานเสร็จปุ๊บก็มาสร้างบ้านนะครับ โอ้นี่เรียกว่าบ้านแล้วเหรอ ทำไมมันดูมีแค่ฐานเองนะ ต้องไปหาไม้ อ๋อแต่ว่าเราต้องมาสร้างเครื่องนี้ก่อน เครื่องเลื่อยไม้นะครับ อ๋อ มาซ่อมแซม ต่อไปต้องไปไหนเนี่ย โอ้เอาไม้ที่ได้มานะครับ มาสร้างเป็นแผ่นไม้เนอะ โอเค แล้วแผ่นไม้นี่ก็คือ เอาไปสร้างบ้านได้ใช่ไหม โอเคได้มาแล้ว ฝาบ้านของเรา เอาไปกระไดเหรอ <laughs> นึกว่าฝาบ้าน โอเคเราได้กระไดแล้ว ที่เหลือก็นอนในหลุมเลยใช่ไหม มันจะไม่ใช่บ้านนะสิแบบนั้น ต้องไปหาคุณลุง นี่เกมนี้ quest ก็คือแบบเดินตาม ลูกศรตรงนี้เลยนะครับ โอเค ต้องไปหาหญ้าหาหินหากิ่งไม้นะ ที่เหลือนะครับ ถึงจะผ่าน quest ได้ใช่ไหม โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ายังนี่หว่า ขาดหิน หิน นี่ไงหิน โอ้เดินเก็บมาตรงนี้เคาะเอา เคาะหิน หินแตกมาแล้ว เก็บมาให้หมด ครบยังเนี่ยลุง ขาดอะไรไป อันนี้คือเราต้องเข้าไปกดเฉยใช่ไหมอ๋อนี่ไง ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้กล่องเครื่องมือช่างมา เอาลุงหายไปไหนแล้ววะ อ๋อตรงนี้จะเป็นพวก quest นะครับ main quest ต่อไปก็ต้องสร้าง cozy home นะ โอเค ว่าแต่เรามียังเอ้ยมีแล้วนี่ไง สร้างบ้านนะครับ ตอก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  <laughs> มีรูปวาดด้วยนะ โอ้ต้องขัดแบบนี้ด้วยเหรออันนี้ได้พื้นบ้านมาใช่ไหม โหมันลำบากจริงนะสร้างบ้าน ค่อยๆได้มาทีละนิดนะครับ โอ้ได้มาแล้วโครงบ้าน ต่อไปต้องหาแผ่นไม้เพิ่มนะ กับตะปูนะครับ ไปหา quest ดีกว่า มันต้องมีแบบเครื่องมือช่างใช่ไหม เฮ้ย quest นี่ไงเราต้องการหินน่ะ ไปซ่อม stone cutter ก่อน ว่าแต่อันนี้อะไร เก็บหมดเก็บให้หมดเอ้ยมีดอกไม้ด้วยอ่ะดอกไม้เก็บได้ด้วย มีหญ้าเยอะนะ ถือว่าเป็นเกมเล่นเพลินๆเลยเอ้ยมีตัวละครอื่นด้วยเต็มเลย ไปเอาหินก่อน โอ้แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเกาะอื่นต่อไปด้วยนะครับ ข้างหลังนู่นอีกเป็นประภาคารนะแต่ว่าต้องสร้างนู่นสร้างนี่ไปก่อนนะเพื่อปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับเอ้ยมันน่ะเพลินนะเฮ้ยมีแร่ด้วยอ่ะ อันนี้ต้องมาทำดาบได้หรือเปล่า โอ้ยน่าเล่นน่าเล่น ถือว่าสนุกมากเลยแต่เสียดายที่เกมนี้นะมันยังไม่เข้า store ไทยนะครับคือถ้าจะเล่นเนี่ยต้องมา เล่นใน store ของไอ้นี่ก่อนนะ store นอกนะครับ ก็ต้องโหลดเป็นพวก APK เนอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ สำหรับใครที่อยากเล่นนะ เฮ้ยเล่นเพลินน่ะ ว่าแต่เขาให้เราไปหาอะไรเราไปก็คนละเรื่องแล้วเนี่ย โอ้ยมีเตาทำอาหารด้วย เดี๋ยวก่อนต้องหาแผ่นไม้ก่อน เราต้องไปตัดไม้ใช่ไหม เอาตรงเนี้ยดูมันรกๆเฮ้ยแต่ว่าทำเลข้างบ้านเลยนะเฮ้ย เสียดายไปตัดไกลๆดีกว่าบ้านใครก็ไม่รู้ อย่าตัดต้นไม้บ้านเราควรจะตัดต้นไม้บ้านอื่น แต่เดี๋ยวคิดว่ามันคงงอกแหละ อุ้ยตรงนั้นมีทุ่งข้าวด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอยากไป มีอะไรอีกบ้างไปเดินดูก่อน บ้านเบอร์ไม่ต้องสร้างแล้วเนี่ย วิตรงหลังข้างหลังนู้นข้างหลังนู้นมีเหมือนเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะ โอ้เจ๋งอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวคุณลุง อ๋อคุณลุงนี่เขาสร้างของอยู่ อีก7 วิเอ้ยมีเรือด้วย เรือที่เรามานี่เอง เราต้องเอาไม้มาทำตรงนี้ก่อนสินะ โอเคครับก่อน ตอนนี้ก็ต้องรอ30 วินะครับ ไปหาคุณลุงก่อน ว่าไงลุง ลุงบอกให้เก็บ ดอกไม้นะครับแล้วก็ก้อนหินเพิ่ม โอเคเก็บดอกไม้ อ๋อคุณลุงจะมี quest มาเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็หาหินนะ หินเราจำได้ว่าตรงนี้มีเยอะ โอ้ยมันไม่เกิดเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงนี่ไง ขอก่อน เก็บมาให้หมด โอเคเราน่าจะผ่าน quest หมดแล้วนะ นี่รับมาให้หมด ได้แล้วกล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็ได้ของเพิ่มด้วย อีก2 นาทีกว่าๆ quest ของคุณลุงก็จะมาใหม่นะ ไปเอาแผ่นไม้ก่อน เอ้ยกดผิด <laughs> ไปกด craft ต่อซะแล้วไม่เป็นไร มาสร้างบ้านกันต่อให้เสร็จ เรื่อยๆตอกตอก ขัดขัด เหมือนจะยังไม่เสร็จน่ะ แต่แค่นี้ก็นอนได้แล้วมั้ง <laughs> โอเคต้องการแผ่นไม้อีก3นะครับ ในการสร้างฝาบ้านเหรอ โอ้ level up อีกแล้วได้ของมาเพิ่มนะมีกาวเกลียวอะไรไม่รู้ด้วย ตรงนี้เป็น resort coming อ๋อนี่ไงแผ่นไม้ดีที่เราสร้างไว้เมื่อกี้พอดีสร้างไว้อีกแล้วกัน2 อัน 3 อัน <laughs> โอ้สร้างหลายอันได้นี่ โอเคโอ้ของยังขาด แผ่นไม้แล้วมีแค่1นะ แหม ไม่เป็นไรกลับมาตัดต้นไม้ต่อแล้วกัน ว่าแต่ไปตัดของบ้านเขาตลอดมันจะดีเหรอ ไม่รู้ที่พักใครแหละตัดก่อนแล้ว แผ่นไม้ได้ยังเนี่ยลุงช้าจังเลย ขาดอีกหนึ่งแผ่นนะ20 วิเนี่ย วิ่งเล่นก่อนละกันเก็บกิ่งไม้ไปก่อน เก็บยงเก็บหญ้า แต่พุ่มไม้นี่ทำอะไรได้ เฮ้ยตัดได้อ่ะนี่ไง โอ้ตัดปุ๊บมันจะกลายเป็นกิ่งไม้ โอเคได้แล้วอันสุดท้าย เก็บมาก่อน ไปทำบ้านต่อ นี่ไงได้ฝาบ้านแล้วส่วนหลังคาไม่ต้องมีก็ได้นะ เดี๋ยวฝาบ้านมีไม่ครบ ประตูก็ยังไม่มีเราต้องหาของไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไงมันต้องการอีกหลายอย่างเลยนะ มีปล่องไฟด้วยนะ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่อยากลองเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของ APK Combo ไว้ให้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวมีเกมใหม่ๆน่าเล่นมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ